One, two, one, two, three, four.
เฮ้ยนัดไปทำอะไรมาวะตัวเปียกอะไปข้างนอกมาข้างนอกมันฝนตกมันก็เลยเปียกระวังเป็นไข้นะเว้ยไข้อะไรวะไข้เธอไม่ได้ขาดเธอไม่ได้ คนโดนฝนอาจเป็นหวัดคนโดนซัดอาจเป็นมึง